ไม่ยืนอยู่หลัง
มันไม่เอาเข้าไปในหลอดไฟ
ข้างเลย
เออ
ตกใจ
เหม่งมืดที่สุดในโลกเลยครับผม
ถ่ายเลยครับ
ตรงนี้ดิ สรุปว่ายังอยู่ที่เดิม หมุนจนจะทั่วลานก่อน
ตายเข้าไปดิค่ะ อุ้ยใครวะ พี่ดา พี่ดา จะกระเจ๊
หน้าตกแสงนิดนึงค่ะ
เอาหัวนมเลยดีกว่าไหม
ไม่เข้าใจ
ได้หรือไม่สวย
ไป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 เต้นเล่น
เต้รีบกลับนะเร็วๆเต้รีบไปอย่าพรุ่งนี้เต้ไปไหน
โอเค
ไปอ่ะไป
อะไรนะ
ไป
อะไรนะคะ
อะไรพี่ดา
แล้วใครเอามาแปะ
โอ้โหอย่าเพิ่งค่ะ เมื่อกี้แฟนมาจากไหนคะเข้าเมื่อกี้
โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ
กันนะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ เจอกันนะคะ
อย่าลืมเซ็นให้พี่นะ
ได้ค่ะ
อย่าโกรธนะ
ลูกยิ้ม
อย่าดู